พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธี การอบรมตามโครงการฝึกอบรมเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ตามโครงการวิจัยเรื่อง Smart Safety Zone เพื่อความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ได้สำเร็จเสร็จสิ้นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนการอบรมได้มีการทำแบบทดสอบ Pre-test ผลปรากฏว่ามีผู้ได้คะแนนต่ำกว่าร้อยละห้าสิบจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบแปดนาย ได้คะแนนระหว่างร้อยละห้าสิบถึงหกสิบจำนวนยี่สิบแปดนาย และได้คะแนนมากกว่าร้อยละแปดสิบจำนวนสี่นาย และหลังจากได้รับการฝึกอบรม ได้ทำการแบบทดสอบ Post Test เพื่อประเมินความรู้อีกครั้ง ผลปรากฏว่ามีผู้ได้คะแนนมากกว่าร้อยละแปดสิบจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนาย ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบมีจำนวนเก้านาย โดยผู้ที่ได้คะแนนต่ำสุดคือร้อยละสี่สิบมีเพียงสองนาย การอบรมในครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดี เรียบร้อยและประสบความสำเร็จสมเจตนารมณ์เป็นอย่างดี ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานและผู้บังคับบัญชาได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรม ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
มาก นักเรียนนายร้อยตำรวจกิติเดชภูพัทรพลาวุฒินักเรียนนายร้อยตำรวจกวินไกรศักดาวัฒน์นักเรียนนายร้อยตำรวจกำพลทวีพันธ์ นักเรียนนายร้อยตำรวจการ นักเรียนนายร้อยตำรวจจักรกิจเลิกดีนักเรียนนายร้อยตำรวจจินวัฒน์ทัพจันทร์นักเรียนนายร้อยตำรวจเดชอดุลณระนอง
เข้าใจนะ สอบสอบตกป่ะเนี่ย ไม่ตกนะโอ้เก่ง
นักเรียนนายร้อยตำรวจทัศนัยมานิตนักเรียนนายร้อยตำรวจเทวทนมั่นวิมลนักเรียนนายร้อยตำรวจเทิดศักดิ์เทพสาลี
นะสำหรับ น้องๆนะครับนะที่ผ่านการอบรมนะครับนะก็เท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยก็มีคนที่ไม่ผ่านอยู่แค่เก้าคนนะครับซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่น้อยมากนะครับนะก็ชมเชยนะครับสำหรับการได้ คะแนนสูงสูงหลายคนนะครับแล้วก็เต็มเนี่ยมีถึงสิบแปดคนนะครับสิบเก้าคนก็ถือว่า เรามีความตั้งใจนะครับนะแล้วก็ยังอยู่ในวัยที่ มีมันสมองที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะฝากนะครับนะเมื่อมีโอกาสมาพบน้องๆเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากว่า วันนี้คนที่สอบได้ไม่ผ่านเนี่ยนะ ไม่ใช่เรื่องน่าอับอายนะครับแต่เราต้องไปพัฒนาตัวเองนะครับนะเพราะวันหน้าวันหลังเนี่ยนะครับนะถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยวันหน้าวันหลังเนี่ยเราจะตามเพื่อนไม่ทัน นะครับนะแล้ววันหน้าวันหลังเนี่ยเเราจะหมดสิทธิ์ตามนะครับนะแล้วเราจะรู้สึกอีกทีว่า วันที่ผ่านมาเนี่ยเราน่าจะตั้งใจ แล้วก็ทำให้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าพอถึงเวลานั้นเนี่ยมันหมดเวลาแล้วนะครับนะครับในการอบรมถ่ายทอดความรู้ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งในความรู้ที่ต้องติด มันสมองเราไว้ทั้งหมดเพราะว่าเป็นความรู้ที่เราออกมาแล้วเนี่ยเราต้องนำมาใช้นะครับนอกเหนือจากการสอบสวนการสืบสวนนะยุทธวิธีตำรวจที่เราเรียนกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเต็มไปด้วยเทคโนโลยี นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เท่าทันในสิ่งเหล่านี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้บัญชาจะถ่ายทอดนะครับโดยเฉพาะผมเองเนี่ยพี่เองเนี่ยก็พยายามให้ความสำคัญนะครับนะมาทั้งเปิดทั้งปิดนะครับแล้วก็มามอบการปฏิบัติให้ด้วยตนเองนะครับพร้อมทั้งท่านผู้การตำรวจนครบาลห้าก็อยู่กับเราที่นี่นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับผู้การปกครองนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้การอบรมเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับเราก็ต้องนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดนะครับแล้วก็ไป หาวิธีการที่ตกผลึกให้ได้นะครับเหมือนที่เราเรียนวิชาการสอบสวนวิชาการสืบสวนในห้องเรียนนะครับ สิบเก้าโอเคนะ โอเค นี่ถามไม่แล้วกันนะนะขอบคุณมากน้องทุกคนนะนะครับนะนะครับก็ขอเดินทางกลับโรงเรียนโดยปลอดภัยนะครับแล้วทราบว่าจะต้องไปฝึกอีกรอบหนึ่งนะนี่เป็นผู้ช่วยผู้หมวดใช่ไหม หน้าตอนนะ เออเขตหน้าตอนนะครับนี่ตอนสอบเข้ามาได้เท่าไหร่กี่คน โควต้าได้ที่หนึ่งครับ อ๋อที่หนึ่งเลยเหรออ๋ออ๋อเป็นมุสลิมใช่ไหมครับ เป็นไทยพุทธครับ เป็นไทยพุทธเหรออ๋อมันมีค่าด้วยเหรอ ความรู้ไว้นะครับนะก็เอาความรู้ไปใช้เป็นประโยชน์นะครับครับน้องใจมาก